สวัสดีครับสุขุมบ้านและที่ดินนะครับพามาชมทรัพย์สวยๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงนี้เป็นที่ดินเปล่านะครับ อยู่ซอยราษฏร์อุทิศ 20 เข้าซอยมาประมาณ 400 เมตรนะครับ แปลงกำลังน่ารักเลยนะครับ 95 ตารางวา นี่แปลงนี้นะครับ ไปชมกันเลยครับ อันนี้เป็นถนนซอยราษฏร์อุทิศ 20 นะครับ ก็เป็นคอนกรีต มี ท่อระบายน้ำเรียบร้อยนะครับ ก็ภายในซอยก็มี บ้านเป็นชุมชนเป็นบ้านพักอาศัยนะครับ สวยๆหลายหลังเลย นี่แปลงนี้เลยนะครับ แนวเขตก็จุดเริ่มต้น นี่เลยนะครับ สุดแนวรั้วตรงนี้ตรงโคนเสาตรงนี้นะครับ กว้างไปติดถนนซอยเนี่ยประมาณ 20 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปประมาณ 19 เมตร ก็ชน บ้านหลังนั้นนะครับ ด้านหลังก็ที่ยังไม่ได้ถมนะครับ แต่ต่ำกว่าถนนไม่เยอะนะครับ นี่ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็ ไปตลาดมีนก็ไม่ไกลนะครับ ประมาณ 6 กิโล ไปตลาดหนองจอกก็ประมาณ 12 กิโลนะครับ จากแยก ตรงถนนสุวินทวงศ์นะครับ มาถึงแปลงที่ดินเนี่ยประมาณ 3 กิโลนะครับ เข้าจากปากซอย จากถนนราษฏร์อุทิศเข้ามาถึงแปลงที่ดินประมาณ 400 เมตรนะครับ นี่แปลงนี้นะครับสวยๆเลย เดี๋ยวผมพาชมแนวเขตนะครับ หน้าแปลงหันทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับ ถนนหน้าแปลงก็เป็นแบบนี้ คอนกรีต มีท่อระบายน้ำสองฝั่งเลยนะครับ นี่สุดแนวเขตก็หมุดต้นนี้เลยนะครับ นี่ ท่านใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ 0959022479 สุขุมบ้านและที่ดินนะครับ สุดแนวเขตด้านหลังก็ชนกับบ้านหลังนั้นนะครับ ลึกเข้าไปประมาณ 19 เมตรนะครับ ติดถนนซอยด้านหน้าติดถนนซอยประมาณ 20 เมตร แปลงนี้นะครับ นี่เลยสวยๆเลยนะครับ 95 ตารางวานะครับ ซอย ราษฏร์อุทิศซอย 20 เข้าซอยมานิดเดียวนะครับ ประมาณ 400 เมตรนะครับนั่นยังเห็น ถนนยังเห็นรถวิ่งอยู่นะครับนั่นนะครับ ก็สำหรับรีวิวที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุดนะครับ ก็สำหรับรีวิวที่ดินแปลงนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้ด้วยนะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ